สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วกันนะคะ ทักทายรวมนะคะ ก็จะมาพูดต่อนะคะ เกี่ยวกับว่าน้องๆออกมาพูดแล้วป้ามีความรู้สึกยังไง ก็คือเราไปฟังวันสองวันแล้วล่ะค่ะเนาะที่ มายเลิฟ เจ ไปฟังสิ่งที่ป้าพูดนั่นแหละ ก็คือตั้งหัวข้อเมื่อวานนะคะ ก็เมื่อวานนี้แหละเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ดูแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้มาพูดคุยเนาะ ที่ป้าตั้งหัวข้อนั่นแหละค่ะ ถึงจะมาช้า อะ มายเลิฟ เจ จำหัวข้อไม่ได้แล้วรู้แต่ว่าก็ยังดีที่ออกมาพูด ก็ยังดีที่ มีสิ่งดีๆออกมาพูด ก็คือเอาความจริงออกมาพูดบ้างนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือป้าก็มีความรู้สึกว่า เออ อย่างน้อยน้องๆก็ได้พูดความจริงออกมาบ้างแล้ว มันถึงมันจะไม่สำคัญในคดีแล้ว เพราะว่าคดีมันได้ตัดสินไปแล้ว แต่อย่างน้อยน้องๆก็ยังมีความรู้สึกที่ว่าตัวเองผิดนะคะ มีความรู้สึกผิดอยู่ในใจ จึงต้องออกมาพูดความจริงกันบ้าง มีบางอย่างหลายอย่างที่เป็นความจริงที่ป้ารู้ว่าพูดแล้วเป็นความจริงน่ะ เห็นไหม ป้าก็ดีใจนะคะ ก็คือ มีความสุข มีความสุขลึกๆว่าอย่างน้อยๆน้องก็ได้ออกมาสารภาพผิดว่างั้นเถอะนะคะ ทุกคนเนาะ ก็คือสารภาพผิดนะเราไปเข้าข้างหรือว่าเราไปทำอะไรให้พี่ของเรานะ ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจ ต้องไปอยู่ในคดีใหญ่ๆที่แบบมันใหญ่มากๆนะคะ คดีมันไม่ใช่เล็กๆนะ คดีนี้เนี่ย คือถ้าสู้ไม่หลุดก็คือติดคุกตลอดชีวิตถึงขั้นประหารน่ะ เป็นใครอยากโดนบ้างอะนะคะ ใช่ไหมคะทุกคน ยิ่งมาเจอคนในครอบครัว เจอคนข้างนอกเราต่อสู้เต็มที่แบบเราถึงไหนถึงกันใช่ไหมคะทุกคน เพราะนั่นคือคนนอกมาให้ร้ายเรา แต่นี่ นะคะ คนในครอบครัว สู้ได้ก็ไม่เต็มที่แล้วมันก็เจ็บอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ มันเจ็บเพราะว่านั่นคือครอบครัวของเรา แต่กลับให้ร้ายเราน่ะ คนข้างนอกก็ไม่เท่าไหร่นะคะ นะคะ คนข้างนอกไม่เท่าไหร่ เพราะว่าคนข้างนอกเราสามารถตอบโต้ได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะทุกคน เราพูดเราตอบโต้เราแก้หรืออะไรก็ได้ คือเราไม่ได้เป็นอย่างเขา เราก็สู้ให้เต็มที่แล้วก็แก้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่พอมาเป็นครอบครัวน่ะ มันมีทั้งความเจ็บช้ำน้ำใจ มีจะพูดมากก็ไม่ได้ จะพูดทางโน้น เดี๋ยวก็ห่วงความรู้สึกพ่อแม่ เห็นไหมคะทุกคน มัน มัน มันแตกต่างจากการที่ว่าเราไปถูกคนอื่นสงสัยนะคะ กับคนในครอบครัวสงสัยนี่มันแตกต่างกันอย่าง อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะทุกคน มันเทียบกันไม่ติดเลยแหละ นะคะ อย่างครอบครัวถ้า ถ้าให้ร้ายกัน ถ้าให้ปรักปรำกันถึงขั้นนะคะ ติดคุกติดตารางนี้ นะคะ มันมีความรู้สึกแบบทั้งผิดหวัง ทั้งเศร้า ทั้งเสียใจ น้อยเนื้อต่ำใจอุ้มมันมารุมมาตุ้มกันหมดนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าคนในครอบครัวเดียวกันนั่นแหละค่ะแล้ววันนี้นะคะป้าก็คือเมื่อวานเนี่ยป้าก็ได้ออกมาพูดเนาะว่าเอออย่างน้อยมันก็ยังมีความชุ่มชื่นในหัวใจหน่อยว่า ไหนๆน้องๆก็รู้สึกว่าตัวเองผิดแล้วได้ออกมาพูดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ป้าหัวใจชุ่มชื่นขึ้นมาบ้างนั่นแหละค่ะก็คือคนในครอบครัวเนาะนะคะถึงแม้ว่าคนที่มีประเด็นกันเนี่ย นะคะคำหลุดปากคำขอโทษไม่มีเลยมีแต่ยัดเยียดสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้นะคะที่ที่เราได้ฟังนั่นแหละค่ะเนาะนะคะก็คือติทุกอย่างแล้วก็ แถตลอดอย่างนั้นแหละค่ะที่เราฟังกันเนาะก็คือเราติดตามมาเราต้องรู้ว่าอะไรคือการที่เขาพูดแล้วแถไปเหมือนน้องเขาบอกนั่นแหละค่ะอย่าแถให้เยอะใช่ไหมคะทุกคนนี่แหละค่ะเนาะเราก็ฟังกันไปนะคะทุกคนนั่นมันคือครอบครัวของเขาแต่เมื่อครอบครัวเขามันอยู่ในหน้าสื่อหน้าจอเราก็สามารถพูดข่าวสารได้นี่แหละค่ะเนาะ เพราะเราติดตามข่าวสารมาเนาะเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนล่ะค่ะคือเราอยากเห็นว่าอะไรคือความยุติธรรมนั่นแหละค่ะเพราะว่า ข่าวสารที่เราติดตามมาเนี่ยมัน มันค้านในความรู้สึกของเรานั่นแหละค่ะเนาะทุกคนเนาะนะคะถึงศาลท่านตัดสินไปแล้วเราน้อมรับทุกคนไม่ไปก้าวก่ายนะคะแต่ว่า ในความรู้สึกเรามันยังติดอยู่ในใจนั่นแหละค่ะเนาะเราก็เลยยังคงอยู่อยู่อย่างนี้ต่อไปแหละค่ะทุกคนและก็เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปในอนาคตข้างหน้าแหละค่ะทุกคนเนาะ ได้มารู้จักกันแล้วอะนะคะถึงจะรู้จักหน้าสื่อหน้าจอแต่ก็ยังมีความผูกพันให้กันและกันนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ นะคะก็ให้กำลังใจทุกคนนะเพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ความคิดเห็นแตกต่างกันได้ค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าคนเรามันร้อยพ่อพันแม่นะคะมาเจอมาเจอกันมาอยู่หน้าสื่อหน้าจอ ข่าวบางข่าวหรือเรื่องบางเรื่องเราอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้นะคะแย้งกันได้อะไรกันได้นะคะแต่ใช่ว่าเราจะต้องเกลียดกันแบบเอาเป็นเอาตายนะคะทุกคนเนาะก็คือ มายเลิฟ เจ ไม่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 สนใจเรื่องนั้นนะคะคือความคิดเห็นของคนเรามันสามารถไปได้ทุกอย่างแหละนะคะคนเรามันอาจจะคิดเห็นไม่เหมือนกัน ก็คือต่างคนต่างคิดนะคะเนาะ ไม่ไปก้าวก่ายความคิดซึ่งกันและกันแค่นั้นแหละค่ะก็ก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะคะทุกคนเนาะ ก็คือต่างคนต่างพูดต่างคนต่างเอาความคิดของตัวเองออกมาพูดนั่นแหละค่ะเพราะว่าต่างคนต่างมีช่องของตัวเองน่ะความคิดของตัวเองก็ออกมาในช่องของตัวเองนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ นะคะแค่เราไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปคิดร้ายให้ใครไม่ไป ให้ร้ายใครเนี่ยนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็โอเคแล้วตรงนั้นนะคะทุกคนเนาะแล้วเวลาเราพูดน่ะเราก็ต้องพูดในในในมุมมองที่เราเห็นความจริงที่เกิดขึ้นในข่าวนี่แหละค่ะ เราไม่ใช่ว่าเราพูดแล้วเราจะใส่สีตีไข่ลงไปนะคะหรือไปป้ายสีให้ใครนะคะเสียหายแต่เราพูดตามข่าวที่เราติดตามกันมาเนี่ยนะคะ แล้วเราพูดตามข่าวมันย่อมมีความจริงอยู่ในข่าวที่เราพูด เพราะว่าเราดูจากสื่อ เราดูจากช่องของแต่ละคนนี่แหละค่ะ ที่เอาชีวิตของตัวเองออกมาพูดนี่แหละค่ะ ให้เราได้ติดตามนี่แหละค่ะเนาะ เราก็พูดตามข่าวนะคะ สิ่งไหนที่ทำให้เราเห็นเราก็พูดเรื่องนั้น เพราะเราพูดไปสิ่งที่เราพูดมันมีตัวตนนะคะ มีไทม์ไลน์ มีหลักฐานของมันอยู่ในตัวตนของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน ไม่ใช่ว่าเรามานั่งพูดแล้วให้ร้ายใครว่าเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้นะ แต่เราพูดตามข่าวที่เราติดตามมาใช่ไหมคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือพูดความจริงนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ อะไรที่เป็นความจริงมันมีความจริงของมันไม่พ้นอยู่แล้วนะคะ ต่อให้เราแถแค่ไหน หันไปหันไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่เคยพูดเคยว่ากันนั่นแหละค่ะเนาะ เราก็จะเห็นความจริงในนั้นแหละค่ะว่าอะไรบ้างที่เราพูดออกไป อะไรบ้างที่เป็นความจริง มันก็อยู่ในคลิปหลังๆที่เราผ่านมาแล้วล่ะค่ะ คือคลิปอดีตของเรานั่นแหละค่ะ ทุกอย่างที่เป็นอดีต มันมีหลักฐานบันทึกการยืนยันอยู่แล้วว่าเราพูดอะไรไป เราทำอะไรไป เราให้สัมภาษณ์อะไรไป มันอยู่ในคลิปอยู่แล้วค่ะ มาแถตอนนี้ ก็ต้องย้อนไปดูว่าข้างหลังเราพูดอะไรไปบ้างนะคะ คนอื่นเขาก็เห็นหมดแล้วล่ะว่าเราพูดอะไรไปบ้างใช่ไหมคะทุกคน ไม่ใช่ว่าวันนี้พูดอย่างนี้ วันพรุ่งนี้ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าพูดในคลิปนั้นพูดอะไร แต่ยังไปแถในคลิปที่ตัวเองพูดที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ฟังไม่ขึ้นค่ะทุกคนเนาะ เพราะเราติดตามมาตลอดเราเห็นอะไรเป็นอะไรกันแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วค่ะ วันนี้เอาแค่สองคลิปแล้วค่ะ เพราะดึกมากแล้ว มาแล้วเจก็ง่วงแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้าทำงานค่ะ เยอะช่วงนี้ทำงานเยอะเลยไม่มีเวลาแทบอันนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่แล้วกันพรุ่งนี้เนาะ คลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ลุงป้าเหมือนเดิมแล้วค่ะ ใครพอมีกำลังก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับเป็นกำลังใจให้ลุงป้า เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคน และก็ เอฟ ซี ลุงป้า เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ ทุกคนแหละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ